กะที่ว่าเป็นทางการไปทีมหอยกันแล้วสำหรับทางด้านกองโพไซลาวลานสร้างนักมวยลาวแซมมวยลาวไฟ2,004จะได้ขึ้นซก,กับทางด้านน,น,นักมวยบราซิลก็คือทางด้านดิโอนาธาซานโตสเนาะเป็นนักมวยจากไข่มวยจากประเทศไทยนะจะได้ขึ้นซกกันในวันทีเ่เสาเดมีนา2,005เริ่มต้นตั้งแต่เวลา19.30นาทีเป็นต้นไปใน,นการนี้จะเริ่มทายอดสดตั้งแต่เวลา19.30นาทีเป็นต้นไปส่วนมาคู่ของ กล้องโพไซจะได้โชเป็นคู่ทีซีนะคู่ทีซีก็น,น่าจะได้โกอยู่ประมาณ8ปดมตงตงเนาะแต่ว่าการถ่ายทอดสดของเพิ่นมันจะถ่ายอยู่ทีสองเจ็ดเฮสตะก็บซองสามสาแต่เพิ่นจะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสามโมงสาเป็นต้นไปน่าจะบมดันเนาะแต่ว่าอีก2ทางหนึ่งแอดแนะนาให้ไปเบิางใน YouTube เนาะหรือว่า Facebook เนาะจะจะเสิร์ชค้นหาเป็นเป็นกล้องโพไซกับดิโอนาธาเนาะจะได้ขึ้นมาเลยเนาะ เพื่อนจะมีการถ่ายโดยสดก่อนเนาะไปเสิร์ชใน Facebook หรือ YouTube ก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าเบิ่งใน27เหมันจะบหทันเนาะคู่ที่4พอย4คู่เนี่ยจะไว้กันแน่นะคู่หนึ่งอาจจะนอกกันตั้งแต่ยกที่หนึ่งหมดนะเนาะยกที่หนึ่ง,ยก,งยกที่สองหอดไว้กันเนาะคู่ที่4ถ้าว่าไปถทายโดยสด27เหมันน่าจะบัทันเนาะแอดแนะนำไปจังสั่นเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งรายละเอียดกันเติมหน่อยนึงนะเพื่อนจะมีการสั่งลํานัก อย่างละเอียดในวันทีซาวนะก่อนสน่งมือหนึ่งนะก็ที่ว่าเดินน้ำหนักนะ่าจะมีปัญหานะพอนะมวยแต่ทุกคนมันเป็นมืออาสีพกันนะกนะารลดน้ำหนักป็นเข้มข้นกันอยู่แล้วนะทุกคนเป็นมืออาสีจงว่ทาทั้งสองจะได้คืนสกกันในรายการใหญ่เนาะก็คือวันลุมพินีนะ ซึ่ว่ากองโพไซก็มาจากค่ายมวยลาวลารสร้างเป็นค่ายมวยลาวนะส่วนว่าดิโอนาตามจากค่ายมวยไทยเป็นซเดสพันนะ,ะเดี๋ยวเราไปพิจารกันทีสถิตและการวิเคราะห์ของทั้งสองกันเลยนะแอดก็ได้เหตุคลิปก่อนมาได้นี่แอดจะมาให้เบิ้งกันตื่มในนึงหนอ่อไปเบิ้องกันปิดจายกันเลย ทางด้านนักมวยลาวกันก่อนก็คือทางด้านกองปูใส่นะจุดเด่นอยู่ที่จะเป็นมวยครบเครื่องเนาะมีทางมัดแยับลอกล่อคู่แข่งนะซอกอันบ้องไว้เขาเสียบขาดละก็เตะอันเป็นเอกลักษณ์ของนักเตะมวยสายนะเพราะว่ากองผู้ไซมันทอดแบบมาจากตะวันซ้ายนักมวยไทยนักมวยซเปอร์สตาร์ของไทยนะเพราะว่าเพิ่นนึ่งก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วว่าก็นน้นนีเนะแห่ง บรรดาลใจหรือว่าไอ้ดองเพื่อนก็จะเป็นทางด้านตะบันสายนักมวยสุ์สตาร์จากค่ายมวยดังของประเทศไทยนะพีเคแสนไซมวยไทยยิมนะก็ถือว่าหลายคนหู้จักกันแน่นอนตะวันสายนะสุ์สตาร์ก็เลยในตอนนี้แซมโลกอีกเนาะที่ว่ามีลูกเตะที่มัดสายเป็นเอกลักษนณะ์เนาะเตะหุ่นแหงนะโดดเด่นดีดนักมวยคนนี้นะนอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งที่น่าติดตามของท่านนั้นกองโพไซก็อยู่ที่การป้องกันดะีเนาะเพราะที่ผ่านมาเพื่อนบุคคอยจะทึกนอกเนาะ ส่วนที่ว่าจะเสียจะเป็นการเสียคะแนนไปทั้งนั้นมันก็ได้แสดงเห็นถึงาการป้องกันนี่โดดเด่นซะเหลือเกินเนาะและก็เคยนอกคู่แข่งได้หลายคนมาเนาะเป็นมวยที่ครบเครื่องนะหรับดิโอนาตาเนาะจุดเด่นจะอยู่ที่ความอึดความทนจอมลุยกันเลยเนาะเพราะว่าเป็นนักมวยที่ว่าจอมเตะขาเตะศาสออกมัดเนาะเป็นจุดเด่นของเพิ่เนนะเตะแล้วก็ออกมัดมัดถีนหนังนวงอย่งดีเนาะ หลายคนอาจจะเห็นการซกกรณนนีของทน,นันดิโอนาตานังมวยจากประเทศบราซิลเนาะก็ถือว่าเดนมัดนักเนาะลูกเตะอันหุนแยงและการลบลีกทีเวซันสลาดเนาะแต่เห็นเราควบคบเครื่องน่าจะเป็นกล้องโพไซนลายกว่านะแต่ว่าความอันตรายก็จะเป็นดิโอนาตายู่ที่มัดเตะขาต่อยมัดเป็นหนังมวยที่วถนัดทนัดขวาส่วนวทางานั้นกล้องโพไซมวยไสย้ทาเบิ้งว่าจะเป็นออกไส้หรือออกขวานาะเดี๋ยวไปเบื้องต่อกันที่ประสบการณ์ในการซกและกา เทียบเบิ้งหุบหางอายุอื่นๆนะครับไปเบิ้งน้ำกันเลยนะไปเริ่มต้นกันที่ลงสูงกันก่อนเนาะเป็นกล้องโพไซน์ะจะสูงอยู่ที่ห่อยหกสิบแปดเซนติเมตรส่วนว่าทางด้านดิโอนาตานาะจะสูงอยู่ที่หนึ่งห่อยหกสิบสามเซนติเมตรกล้องโพไซจะสูงกว่าอยู่ที่ห้าเซนนะจะสูงกว่ายาวกว่าน,นิดนึงนะก็เทือบได้เปรียบหลายมาเดยกล้องโพไซมันอายุสามปีนะส่วนว่าทางด้านดิโอนาตาแม่อายุสามห้าปี ด้านค่ายมวยมันทางด้านกองโูไซจะตีให้กับมวยลาวล้านสร้างยิ่มเป็นค่ายมวยจากลาวเฮาเนาะส่วนว่าทางด้านเดียวนาะตาจะตีในค่ายมวยของซอเดชพันธ์เนาะเป็น ขายมวยจากประเทศไทยนะส่วนวาประสบการณ์ในวันลุมพินีนะกาสซ้ซีกันนะทางด้านกองโไซซสกไปแล้วหนึ่งไฟเนะเสียคะแนนไปเนะเสียให้กับยางดำจิตเมืองนนท์นนะส่วนวทา,างด้านดิโอนาตาชนะหนึ่งแต่ก็เสียหนึ่งไฟนะก็คือไฟทมิดมันเสียนอกไปเนาะถึงนอก ถือทั้งนั้นไม่สั่งคำยิงเจริญสร้าง,งนาง,นงมวยจากไทยอัสนะนอกทั้งนั้นดิโอนาะตาไปเนาะในไฟทมิตเปิดตัวไม่ได้ดีไม่ได้เน,นาะส่วนราวไฟที่2มันเปิดตัวได้สวยนะเานาะอัสนะนอกทั้งนั้น มหาหาินเนาะนักมวยจากไทยไปนะก็คือเอาสนามนอกในยกที่2ก็ถือว่าในประสบการณ์บันลุมพินีมันดิโอนาตาจะเป็นต่อเนอะอาะจะได้ซกไป2องไฟสนามนอก1น่งไฟนะไปบังสเตติการซกคร่าวๆข,ของดิโอนาตากันก่อนเนาะส่วนกองผู้ใส่แอดจะไล่ยาวตอนไทยก็ได้เนาะเป็นประวัติของเพิ่นเนาะส่วนสเตติการซกของดิโอนาตาเพิ่นตซกมาแล้ว60ครั้งนะ นักมวยคนนี้มีเสียแนะสณะนะมวยถนัดของเพิ่นบู่เตะขาต่อยมัดการต่อสู้ของเพื่นทีเด็ดก็จะอยู่ที่มวยสีมือเนาะจะเป็นการเดินหน้าลุยจอมบู้กันเลยสรดแข่งต่อยมัดแหงสู้ดีอาวุธนักแหงทุกๆดอกกันเลยนะเวทีมวยที่เคยส่งมาหลายเวทีเนาะบอว่าจะเป็นซิกเลกเตอรนัดมวยไทย ซึกมวยดิวิชันไทยซึกมวยดิวิตีไทยรวมพลคนแปดริ้วเนาะแต่ก็จะมีสึกมวยมันบันซุกซองที่สองเนาะแต่เคยซุกดูที่ซึกทอนำไทยลุมพินีทีโอเคเกียรติเพชรซึกข้างมวยไทยเกียรติเพชรซึกรวมพลคนสม,มุยซึกทอนำไทยทีเคโอเกียรติเพชรซึกบันเซมิสิฟลุมพินี ซึกลิมซูปเปอร์ไฟซึกมวยไทยเกียรติเพชรซึกมวยไทยเจ็ดสีก็คือผลสกมาหลายเวทีเนาะก็คือสถิติการสกเป็นเป็นหกสิบไฟนะสกมาแล้วสิบสองรายการนะก็ถ่ายติดตามมาประสบการณ์จะสวยเลยดีประเด๋จะหลายประสบการณ์จะลายก็ทั้งนั้นกล้องโพไซอยู่พอตัวเนาะส่วนมาผลงานของกล้องโพไซนเนาะเป็นนักมวยเป็นนักมวยลาวลุงสาวลาวอายุสาวปีทั้งนั้นนะที่ว่าเป็นนักมวยกำลังมาแห้งพอราผ่านมาแล้วหลายเวทีนะ จนล่าสุดก็สามารถเป็นนักมวยลาวคนทีหาต่อจากทางนั้นลำน้ำโคง้งเพชรน้ำโค้ง2พันลิ้นและก็เมืองลาวที่ว่าได้กล่าวมาสกในวันลุพินีนะฟาทบิดเพิ่นก็สกเสียไปเสียคะแนนไปนะก่อนที่ว่าจะสร้างความมั่นใจโดยการเอาชนะคะแนนเป็นเอกสารเอาชนะทางนั้นเทพบหลวงสิทธิ์พระจันดาวนะข้อแซมมวยลาวไฟ2 0 2 4ในหุ่นน้ำหนัก57กิโลกรลมัมเมื่อเดือนพฤศจิกายน2024ที่ผ่านมา